อุ๋งอิ๋ง คืออุ๋งอิ๋ง เป็นแบบนี้ไม่ต้องแข่งกับใคร สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอนำพาพี่น้องมาเว้าพูดคุยถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่า เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นกระแสสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายคนหลายท่านนะครับ มุมมองมองว่าอุ๋งอิ๋งต้องเป็นแบบนั้น อุ๋งอิ๋งต้องเป็นแบบนี้ แต่สำหรับผม ผมมองว่าอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้ดีที่สุดครับพี่น้อง ระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ความโด่งดังของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็มาจากแบบนี้แหละครับพี่น้อง มาจากตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นแบบนี้ บ่จำเป็นต้องไปแข่งไผครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งบ่จำเป็นต้องไปแข่งผู้ใด แต่มีอีกหลายคนนะครับ ที่อยากสิเป็นคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ยังเป็นบ่ได้นะครับ หลายคนนะครับ อยากเป็นคืออุ๋งอิ๋ง แต่ยังเป็นบ่ได้ แน่นอนครับ ผมว่าอุ๋งอิ๋งคือต้นแบบของอีกหลายๆคนครับพี่น้อง บ่ต้องไปสนใจคนเว้าคนว่า หลายคนเว้าหลายคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แต่อยากให้ไปเบิ่งหน้าเวทีครับพี่น้อง ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง การแสดงออกมาแบบใด และผมเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับหลายคนครับพี่น้อง ที่ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นไปเบิ่งเพราะหยังครับ เพิ่นไปเบิ่งเพราะหยัง การที่หลายคนบอกว่า เอาต้องไปเบิ่งความสวยความงาม ไปเบิ่งนักร้องที่สวย ไปเบิ่งนักร้องที่งาม ไปเบิ่งนักร้องที่เสียงดี ผมว่าพ่อพ่อแม่ FC หลายคน เพิ่นมีสิทธิ์เลือกครับ มีสิทธิ์เลือกที่จะไปดู แต่เป็นหยังครับพี่น้อง เป็นหยังหลายๆท่าน FC แฟนคลับอย่างที่เห็นนี่ครับพี่น้อง จั่งเลือกไงครับ เลือกที่จะไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะว่าเพิ่นไปเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้ ไปเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแบบนี้ การร้องการลำเป็นแบบนี้ ไปเพราะว่าฮักในตัวตนที่แท้จริงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ต้องสวยเลิศเลอเพอร์เฟกต์นะครับ บ่ต้องเต้นเอาใจผู้ใด เต้นสไตล์อุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้อง เต้นสไตล์อุ๋งอิ๋งนี่แหละ เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้คนเขาฮักนะครับ หลายคนที่ไปเบิ่งเพราะอุ๋งอิ๋งเต้นแบบนี้ อุ๋งอิ๋งร้องแบบนี้ เพิ่นจั่งไป บ่มีผู้ใดสิบังคับ FC แฟนคลับได้ดอกครับว่า มื้อนี้คืนนี้ เจ้าต้องไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งเด้อ ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งเด้อ มันบังคับบ่ได้ แต่นี่ครับ จิตใจของพ่อๆ แม่ FC แฟนคลับต่างหากที่บังคับให้เจ้าของต้องไปเบิ่ง บ่เบิ่งบ่ได้ นี่ มันอยู่หม่องนี้ จุดเด่นมันอยู่หม่องนี้ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้อง เขาจั่งไปเบิ่ง ผมจึงอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าเพิ่งเว้า อย่าเพิ่งว่า ให้ไปหน้าเวทีเบิ่งนี่ครับพี่น้อง ไปหน้าเวทีเบิ่ง ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปเบิ่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับเวทีใหม่ๆ นี่ไปเบิ่งก่อนนะครับ ค่อยมาเว้ามาว่ากันพี่น้องนะครับ ไปแล้วถืกใจก็ไปอีก ไปแล้วบ่ถืกใจก็บ่ต้องไป นี่แหละครับ ผมว่ามันเป็นวิถีชีวิตของคนเด้ คนที่ฮักนักร้องหมอลำเนี่ย เขาไปเพราะแบบนี้ ไปเพราะว่าความจริงใจ ความจริงใจนี่มันอยู่ในใจนี่ครับพี่น้อง ไปแบบบ่ได้บังคับนี่ครับ นี่แหละผมจึงบอกว่า อุ๋งอิ๋งคืออุ๋งอิ๋ง ไม่มีใครที่จะมาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของอุ๋งอิ๋งได้ บ่มีผู้ใดสิมาเปลี่ยนแปลงความฮักที่มีต่ออุ๋งอิ๋งได้ สำหรับ FC แฟนคลับ ผมว่าพี่น้อง นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้คนนิยมชมชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนฮอดทุกมื้อนี้นะครับ นั่นแหละครับ อยากให้ลองเบิ่งนะครับ ทุกคนต้องเปิดใจ เปิดใจยอมรับกับบริบทใหม่ๆ กับวิถีชีวิตการดำรงชีวิตใหม่ๆ ของวงการนักร้องหมอลำของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ครับพี่น้อง อยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับฟัง แล้วคุณจะรู้ว่าอุ๋งอิ๋งมีดีกว่าที่คิดครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอจบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกับพ่อแม่ FC แฟนคลับ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ